สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่งเนาะผมปลูกไม้กิมซุงนะครับกิมซุงเนี่ยไผ่กิมซุงเป็นไผ่ที่ปลูกง่ายนะครับผมไปตัดตอกิ่งแขนงนะครับที่อ่าออกออกตามาออกกิ่งแขนงมาแบบนี้ละเขาก็จะมีประมาณ สามสี่ ตาเนาะแล้วก็ไปแช่น้ำไว้ประมาณจัก อ่าอาทิตย์หนึ่งนะครับบ่ได้แช่น้ำนะครับจุ่มจุ่มปิ้มปิ้มน้ำนะครับเนาะแล้วหากก็จะเดินนะครับเนาะเขาก็เอามาฝังเนาะก็ฝังไปประมาณอ่ายี่สิบเซนสามสิบเซนนะครับเนาะก็ปลูกไว้นะครับอันนี้หัวจะฝังไหมนะครับเนาะกะ จะปลูกไว้ถ้ากำจัดวัชพืชกับผมแต่ว่าอาจจะได้กินนอนะครับสำหรับหน้าแล้งเพราะว่าเขาจะหดน้ำนะครับเนาะก็ปลูกไว้หลายบ่ ก็ ไว้จำจัดวัชพืชวัชพืชผมมันหลายแห้งนะครับเนาะนี่นะครับหญ้านี่โอ้ถมหัวเนาะครับเนาะ อ่าสร้างก็มักก็ยังหลงนะครับเบิ่งหญ้าโลดนะครับเนาะหญ้าหวายเนาะกำจัดยากถ้าเฮาบ่ใส่ยาฆ่าหญ้ากะ ไผ่ครับผมเป็นทางเลือกนะครับเนาะในการที่จะปลูกไว้แต่กำจัดหญ้ากะ เอาปลูกอยู่ประมาณสองเมตรคูณสี่เมตรคือกันนะครับเนาะระหว่างร่องกลางของมะขามเทศนะครับเนาะจะมีไผ่นะครับก็จะมีมะขามเทศและมีไผ่นะครับเนาะปลูกไว้กำจัดหญ้า อ่ามองได้ที่ผมปลูกอยู่ประมาณอ่าเดือนกว่าๆแล้วก็ มันก็เริ่มแตกตาแล้วนะครับเนาะเนี่ยคือถ้าแตกตาแบบนี้แตกกิ่งแบบเนี้ยนะครับเนาะ โอกาสรอดนะครับมันมีนะครับเอามาฝังไว้ซื่อๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งแตกตาเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเขาจะปลูกเพื่อที่จะ กำจัดหญ้านะครับเนาะอ่าเพราะว่า กิ่งเขาหลายนะครับเนาะกิ่งของอ่า ไม้ไผ่กิมซุงเนี่ยเพราะว่าผมปลูกอยู่ไสนะครับเนาะข้างๆกันนั่นละนั่นนะ นะครับเนาะกิมซุงเนาะนะครับก็ปลูกจับคู่นะครับเนาะให้ดินบ่สไลด์นะครับเนาะให้ดินบ่สไลด์นะครับก็ปลูกไว้หันเนาะครับเนาะผมก็ มาปลูกในพื้นที่นี้อีกเนาะครับเนาะอ่าเป็นในลักษณะแบบนั้นก็เลย อ่าจะปลูกนะครับมองหันนี่ คู่นั่นนะครับเนาะคู่ที่ผมปลูกนะ หญ้าบ่มีเลยนะครับเนาะเพราะว่าปลูกที่นะครับเนาะมีแต่ต้นเขาเนาะเนี่ยเป็นในลักษณะแบบนี้คือผมเอากิ่งมาฝังไว้นะครับเนาะแล้วเขาก็แตก อ่ากิ่งแตกใบขึ้นมานะครับเนาะอยู่ในป่าหญ้านี่ละเดี๋ยวนะครับเนาะเขาใหญ่นะครับเขาแทงนอนะครับเดี๋ยวหญ้าก็ตายไปนะครับเดี๋ยวหญ้าก็แพ้นะครับเนาะก็หยิบปลูกอยู่เกือบร้อยที่กันนะครับเนาะสองไร่นะครับเนาะก็ปลูกสองคูณสี่ครับผมเดี๋ยวก็เก็บร้อยนะครับเนาะแบบนี้ครับผมปลูกเพื่อกำจัดหญ้านะครับนอได้กินหน้าแล้งกะ ฝนก็อาจจะนอละสิบโลละสิบกว่าบาทนะครับหน้าแล้งก็สามสิบห้าสี่สิบเดี๋ยวต้องมองห้าสิบนะครับมีราคาคือกันนะครับเนาะบ่จำเป็นต้องใส่ยาฆ่าหญ้านะครับเนาะไผ่นะครับเนาะกำจัดหญ้าได้อย่างดีเลยนะครับเนาะก็ปลูกเพื่อกำจัดหญ้าครับผมกิมซุงก็ปลูกบ่ยากนะครับเนาะ ขุดประมาณ ยี่สิบสามสิบเซนนะครับเนาะลงจากพื้นไปว่าแต่